ไปเลยออกไปได้ปะ
โดนเพื่อนนะปานโดนเพื่อนนะคะ อ้าวโมชิเล่นอะไรลูกโมชิเล่นอะไร มันคืออะไรอ่ะสวยจังเลยคืออะไรคะ มันคืออะไรคะ
มันคือภูตีอัน
ฮะ
ภูตีอัน
ภูสี่อันคืออะไรภูสี่อัน อันนั้นมันสองแล้วลูก
อันนี้บ้านนิว
อ๋อบ้านนิวอันนี้บ้านนิว ของรจนาทำอะไรอ้าวสองคนเป็นยังไงคะ รอ โอ้ยเล่นด้วยกันลูก
เอาใส่ไม่ได้
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เอาใส่ไม่ได้
นั่นไงนั่นไง นั่นไง
เอาใส่ไม่ได้
นั่นไงได้อยู่ทำไมจะไม่ได้ของปาน่ะได้ของอินเตอร์มันจะโดนหน้าเพื่อนอินเตอร์ เล่นกันดีๆไม่ต้องมาเสียบอันนี้คุณครูให้ต่อนู่นนั่งต่อเหมือนเฟสนู่นค่ะนั่งลงนั่งลง อินเตอร์ไม่เอาคุณครูให้นั่งลงต่อเดี๋ยวโดนเพื่อน นั่งลงเล่นกับพื้นนั่งลงค่ะไม่ต้องมาเสียบตรงนี้ไม่เอาไม่เอาเห็นไหมเพื่อนเขาเล่นอะไรกันอยู่ นั่งลงต่อดีๆขา
กับมือแล้วแบก
ทำไม ไม่มีอะไรทำร้ายคุณครูได้ ไม่เป็นไรเลย
หมอยังไม่ไปหรอก
รอปานอยู่นี่แหละ รอจะรับปานไปด้วยนี่แหละอะไรไปเล่นกับเพื่อน ไปเล่นกับเพื่อนไม่ต้องมาเกาะแกะคุณครู ตั้นต่อได้อะไรคะตั้น ได้อะไรคะ เราต้องรู้ด้วยนะว่าเราต่ออะไร โมชิไม่สนใจใครเลยจะเล่นคนเดียวเลย